ฮัลโหล สวัสดีชาวอาณาจักรชนีทุกคนเลยนะคะ วันนี้มาอยู่กับคิวในเกม Identity V เย้ แล้วในคลิปนี้เนี่ยคิวจะมาเล่นรีวิว skin ของน้องมูจิก้ากัน
มูจิก้ามารายงานตัวค่ะ
โอ้โห เปิดตัวมาแบบอลังการมาก แต่ว่าโมเดลหัวโคตรใหญ่ ก็อย่างที่คิวเคยบอกนะคะว่าโมเดลหัวของน้องมันใหญ่เกินไปน่ะ แต่ว่าด้วยความติ่งน้องมูจิก้านะคะ คิวจะคิดซะว่าเออโมเดลมันปกติก็แล้วกันอะเดี๋ยวเราไปดูใน gameplay กันดีกว่าค่ะ ว่า skin เนี้ยของน้องมูจิก้าน่ะจะสวยขนาดไหนทุกคน let's go โหลดเข้า map มาเป็นที่เรียบร้อยกับ map โรงงานผลิตอาวุธ อยากจะบอกว่าตาเนี้ยเจอกับเกรซ skin ทองด้วยนะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันดีกว่าทุกคนว่าร้านแมลงทอดกับปลาตักแห้งเนี่ยใครจะอยู่ใครจะไป
เมื่อกี้พี่เด๋อเรียกหนูว่าปลาตากแห้งเหรอคะ
อ่ะอุ๊ยไม่ใช่ค่ะน้องเกรซหนูคิดมากไปเองพี่ไม่ได้พูด เพื่อนพี่ต่างหากละพูด โอ้โห นั่นไงมาแล้วพี่หยอกเล่นนิดหน่อยเองทำไมต้องโกรธจริงด้วยน้องเกรซ
ไม่ว่าใครจะพูดก็ช่างเอาเป็นว่าหนูไล่พี่ก็แล้วกันนะ
โอ้โห ไม่น่าเลยไม่น่าปากแมวเลยเรา แต่ว่าไม่เป็นไรด้วยพลังแมลงทอดของน้องมูจิก้าเราต้องผ่านไปให้ได้ น้องเขาพยายามจะอ้อมน้ำเราเปล่าวะโอเค พยายามจริง พับได้พับไปก่อนน้องเขาจะอ้อมน้ำน้องเขาต้องอ้อมมาแล้วแหละ อ้อมมาแล้วแหละจังหวะนี้ จังหวะนี้นั่นไงอ้อมมาจริงด้วย แต่ว่าไม่เป็นไรตอนนี้เรามีนกอยู่อ้าวสวัสดีค่ะคุณอีลาจะมาแย่งไม้หนูเหรอคะมาช้าเกินไปนะเรานะเออน้ำเกือบท่วมหัวเอาตัวไม่รอด นกจะหมดหรือยัง นกจะนกจะโอ้โหหมดแล้วโดนตีพอดีไอ้บ้าเอ้ยแต่ว่าไม่เป็นไรน้องมูจิก้าสู้ตายลูก มันพยายามจะอ้อมน้ำอีกปะเนี่ยโอ้โหพยายามแล้วแหละพยายามแล้วละหนึ่งใครก็ได้ช่วยบล็อกทีช่วยบล็อกทีอีไลเออนั่นแหละสวย ขอบใจมากเลยนะเพื่อนมีโอกาสจะเนรคุณขอแว้นหนีก่อนเลยละกันเออจะรอดหรือเปล่าเนี่ยโดนแผลแรกโคตรไวเลยราชาฝั่งเรา ส่วนราชาฝั่งเราเนี่ยก็ไม่ได้หมายถึงใครหมายถึงคิวเองนี่แหละแงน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 เข้าไม้สามแผ่นเออทิ้งไว้ตรงนี้ก่อนละกันแล้วก็ซื้อลักบี้มา standby ไว้ก่อนเพราะว่ามันพยายามอ้อมน้ำแน่นอนอ้อมน้ำอ้าวมีน้องอีไลมาช่วยกันให้ขอบคุณมากเลยนะอีไลแหมทำหน้าที่ของผู้ติดตามได้ดีมากเลยเราเนี่ยเดี๋ยวคิวย้ายโซนมาเล่นแถวหลังโรงงานก่อนนะคะแต่ว่าถ้าเขาอ้อมน้ำโหดเนี่ยคิวก็คงต้องย้ายที่แต่ว่าไม่เป็นไรเรามีรักบี้อยู่เรามีรักบี้รักบี้ต้องใช้แล้วลาก่อนแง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 นโอ้ยโอ้ยหมดหมดหลอดเลยต้องรีบซื้ออย่างอื่นมาก่อนซื้ออะไรดีวะเนี่ยเอาน้ำหอมมาก่อนเลยละกันโอ้ยน้องเกรซนี่ก็คือตามมาไวเกินจะไวอะไรขนาดนั้นลูกให้เวลาพี่พักหายใจหายคอบ้างเออโอ้โหเมื่อกี้ก็กดน้ำหอมพร้อมนกพอดีเลยแกแล้วตอนนี้น้ำหอม cooldown เก้าวิเอาไงดีวะเนี่ยไหวไหมเนี่ยคิวแต่ว่าผู้ติดตามตอนนี้วิ่งตามไม่ทันแล้วไม่ไหวก็ต้องไหวไม่ไหวก็ต้องไหว cooldown น้ำหอม cooldown น้ำหอมน้ำหอมกดเอ้ยทันพอดีเออนี่นึกว่าจะไม่ทันแล้วนะเนี่ยเสียวตูดแทบตายเดี๋ยวน้ำหอมหมดเนี่ยคิวจะซื้อปลอกแขนต่อเลยโอ้โหมันจะอ้อมน้ำคิวอีกแล้วมันจะชอบอ้อมน้ำอะไรกันนักกันหนาแค่ทุกวันนี้น้ำยังท่วมไม่พออีกหรือไง โอ้ถือว่ารอดไปได้เปราะหนึ่งเรียกแมลงออกมาก่อนแงนแงนแงนโอเควางไว้ตรงนี้เออแล้วดูน้ำคิวเดี๋ยวทุกคนถ้าเมื่อกี้คิวไม่ใช้ปลอกแขนเด้งตัวเองออกมานะน้ำท่วมหัวเอาตัวไม่รอดแน่นอนที่แน่ๆตอนนี้เนี่ยแว้นเก่งจนผู้ติดตามตามไม่ทันแล้วจ้าอยู่คนละฟากกันเลยถ้าสองคนนั้นพูดได้มันก็คงจะพูดแล้วแหละว่าเอ้ยจะวิ่งไปไหนอะรอผู้ติดตามด้วยดิวะน้องมูจิก้าขอโทษถ้าจูกับพี่เกรซนะมันต้องย้ายที่บ่อยจริงๆแกถ้าจูอยู่กับที่น้ำมันจะท่วมถึงหัวแล้วจะเอาตัวไม่รอดเอาตัวไม่รอดดีดออกมาก่อนเออไม้พับได้พับเสียได้เสียตอนนี้เหลือแค่แมลงทอดเท่านั้นเอาแมลงทอดไปกินไหมจ้าแมลงทอดจะแมลงทอดตั๊กแตนถุงละยี่สิบก็มีนะแต่ตอนนี้มันจะอ้อมน้ำเราอีกแล้วไอเด็กคนนี้อ้อมน้ำเก่งนักเหรอเออฟาดไม้ไปอ้าวเฮ้ยนางมีตัวทองนี่หว่าเดี๋ยวก่อนนะน้องเกรซเอาตัวทองมากันอะไรก่อนหรือว่าน้องเกรซก็กลัวโดนแดนเซอร์เอาไม้ฟาดหน้าวะอาจจะเป็นอย่างนั้นก็เป็นได้แต่ตอนนี้ขอข้ามไปก่อนเลยแล้วกันผู้ติดตามคิวมาอย่างเนี้ยโอเคเพื่อนมาแล้วสวยเลยครับโอ้โหปาหอกมาไว้ตรงนี้เลยนะไม่ต้องรีบขนาดนั้นน้องเกรซให้พี่พักหายใจหายคอก่อนจิตใจเราทำด้วยอะไรเอะอาจจะจับพี่ออกน้ำอย่างเดียวเลยเนี่ยอ้าวเฮ้ย hunter ฝั่งเราอยู่แถวนี้เหรอเนี่ยขอผ่านหน่อยนะคะแถวนี้ไม่เล่นไม้เนาะโอเคขอบคุณครับอ้าวคิวเพิ่งสังเกตตังเรามี หกพัน ตั้งแต่ตอนไหนวะเนี่ยมีอะไรให้เราซื้อบ้างเนี่ยตอนนี้อ่าพวกนี้ไม่มีแล้วคิดว่าอาจจะต้องซื้อเป็นดอบลินมาก่อนวะซื้อแล้วกินเลยไม่ได้นะต้องหาจังหวะก่อนเข้ามาเล่นในนี้ก่อนมันจะอ้อมอีกหรือเปล่าเนี่ยโอ้โหมันเข้ามาข้างในแล้วมันไม่อ้อมแล้วตอนนี้พับไม้ไปก่อนเลยอ้าวได้นกพอดีสวยเลยครับงั้นก็กินเลยแล้วกันเรียบร้อยต้องฉีกหาที่เล่นแล้วอ่าเล่นแถวไหนต่อดีวะเนี่ยอ่ะแถวนี้แล้วกันตอนนี้คือเลือกที่มากไม่ได้ทุกคนนกจะหมดตอนไหนก็ไม่รู้ว่าเราไม่ได้คอกับเพื่อนไอ้นี่ก็ขยันปักฉมวกจังเลยเนี่ยฮัลโหล เฮ้ยทันไหมเนี่ยดอบลินทันหรือเปล่าทันหรือเปล่าอุ้ยไม่ทันอุ้ยขาดอีกนิดเดียวเองอะเสียดายเมื่อกี้เนี่ยขาดอีกแค่เสี้ยวของเสี้ยววีก็จะฮิวเต็มแล้วว่าไม่น่าเลยอันนี้ยังไงเนี่ยยังไงเนี่ยอ้อมฝั่งไหนคะอ้อมฝั่งไหนคะโอเคอ้อมฝั่งนู้นนะงั้นก็ซื้อปืนไปก่อนเลยแล้วกันแล้วทุกคนสังเกตติ่งแมลงอยู่ตอนนี้ทุกคนเหลือติ่งไว้นิดเดียวเองอะแต่ก็ยังดีกว่าไม่มีแมลงใช้อะเนาะเอาล่ะเข้าไปเล่นในบ้านเล็กก่อนเออเอาน้องเกรซไปไหนแล้วไม่ตามต่อแล้วหรอแต่ว่าซื้ออะไรดีเนี่ยเอาเสียงหัวใจมาแล้วน้องมาแล้วไม่น่าถามถึงเลยโอ้โหมาเจอกันแบบนี้ก็เอาปืนไปกินก่อนเลยแล้วกันหนึ่งอะแต่จะว่าไปผู้ติดตามผู้ติดตามที่หายไปไหนหมดวะเนี่ยโอ้โหอยู่ฝั่งนู้นหมดเลยชิบหายแล้ว เล่นแบบไม่ได้คอก็จะช้ำเลือดช้ำหนองขนาดนี้แหละค่ะท่านผู้ชมอ้าวชิบหายสวัสดีค่ะน้องเกรซสวัสดีค่ะเออ เออได้พักสักทีจุกเหนื่อยแล้วอะจุกจนแมลงหมดแล้วเนี่ยอ้าวเฮ้ยคิวเพิ่งสังเกตอีกฝั่งนึงเนี่ยเฟสสุดท้ายแล้วนี่ว่าแล้วจะว่าไปตังคิวเนี่ยมีอะไรไปซื้อบ้างไหมวะเนี่ยซื้ออะไรก่อนดีอะตอนนี้ก็มีนาฬิกากับไม้มายากลนะแกถ้าลุกออกไปจากเก้าอี้นี่คือตามตัวไม่ได้แน่นอนเพื่อนๆจ๋าไม่ต้องรีบนะเอานั่งนานมาโอ้โหน้องเกรซแกก็ตามอีไลสุดเกินอ้าวสวัสดีค่ะพี่จิโนะมาจากไหนเนี่ยช่วยฟรีมีใบแล้วหนึ่งช่วยหนูเลยค่ะพี่อ้าวชนะแล้วเหรอ <laughs> อะไรกันครับเนี่ย เอาละเกมแรกก็คงจะไวเกินไปมาต่อกันในเกมที่สองกันเลยนะคะกับโบสถ์สีชาติรอบนี้เนี่ยผู้ติดตามเป็นสองหนุ่มคาวบอยสุดหล่อจะโดนแบกจู้ขาไม่ถึงพื้นเหมือนตอนเล่นแพทหรือเปล่านะเดี๋ยวเราฉีกจากหนุ่มๆมาเล่นในสุสานก่อนเลยนะคะแยกกันหนุ่มๆไปก่อนเนาะนี่ไงมีเครื่องตรงนี้พอดีเดี๋ยวเราปั่นเอาแต้มก่อนแล้วกันค่ะแถวนี้ไม่มีฝั่งตรงข้ามใช่ไหมโอเคทางสะดวกปั่นเอาแต้มก่อนนะ เฮ้ยรอบนี้ต้นเกมโคตรเงียบเลยด่ะแล้วหนุ่มๆเป็นยังไงบ้างเนี่ยอ้าวหนุ่มๆก็ปั่นกันอย่างสบายใจแฮอะไรกันครับเนี่ยเงียบสงบต่างจากเกมเมื่อกี้มากอัศวินอีกฝั่งมีอยู่จริงไหมครับเนี่ย
พี่เด๋อเขาไม่มาไล่ก่อนก็ดีแล้วนะคะ อยากวิ่งหนีตายเหมือนตาเมื่อกี้หรือไงน่ะ
โอ้ยน้องมูจิก้าพี่พูดเล่นปั่นสบายๆแบบนี้แหละพี่ชอบอ่ะเอ๊ะเอ๊ะฝั่งนั้นเอ้าวิ่งเล่นกันหมดมดแตกรังขนาดนี้แสดงว่า hunter มาแล้วสินะเดี๋ยวคิวขอวิ่งฉีกทิ้งระยะห่างก่อนแล้วกันนะคะอ้าวพอดีเลยหนุ่มๆส่งเงินมาเอาไปซื้ออะไรดีนะ เออเอ้ายังไม่ครบ สองพันนี่หว่าเดี๋ยว สองพัน เราซื้อน้ำหอมดีกว่ายังซื้อไม่ได้ก็กดสั่งจองไว้ก่อนสั่งจองเรียบร้อย อ้าวเผลอแป๊บเดียวฝั่งเรารับลูกแก้วไปตอนไหนวะเนี่ยโอ้ยรอบนี้ราชาสบายนะเนี่ยเขายังไม่มาหาคิวเลยอัศวินฝั่งนั้นเอ้าเอ้ยราชาอีกฝั่งเขาอยู่นี่อัศวินรีบมาตีมันเร็วเฮ้ยมีการกดเก้าหัวใส่ด้วย <laughs> เรื่องวุ่นๆของวัยรุ่นในทารอททุกคนก็ต้องมีกด emote ใส่กันบ้างเป็นการทักทายอะเนาะอ่ะอ่ะเฮ้ยปลอกแขนของใครอะขอได้ไหมขอบคุณมากเลยนะคะมีโอกาสจะเนรคุณ
เฮ้ย ราชาฝั่งนู้นมันขโมยปลอกแขนแล้วเว้ย
อะไรใครขโมยไม่มีหรอกของน่ะถ้าวางที่พื้นก็แสดงว่าไม่มีเจ้าของโอ้จะมาหาว่าเป็นหัวขโมยมาขโมยของไม่ได้นะ
น้อยแน่ฝากไว้ก่อนเถอะ
ฝากแล้วเนี่ยอย่าลืมกลับมาเอาคืนนะนะจ๊ะเพชรแล้วไอ้ถังนี่คือยังไงมันจะออกมาดักไหนดักหน้าดักหลังดักหน้าดักหลังสักทางโอเคดักหลังงั้นก็ไปข้างหน้าเลยแล้วกันหนุ่มๆรอเราอยู่ในโบสถ์ทุกคน สวัสดีนะคะหนุ่มๆพาพ่อมาให้นะคะโอเคได้น้ำหอมและแล้วน้องถังนี่คือตามคิวทันหรือเปล่าน่ะ
ตามทันเซ
อ่ะอุ้ยน้องเดินตามมาแล้วอ่ะไม่น่าเรียกเลย แล้ว skin น้องนี่โคตรมุ้งมิ้งเลยเป็น skin หมีโมโนคุมะแล้วตามออกมาหรือยังเนี่ยวัยรุ่นโอเคเดินตามออกมาแล้วอุ้ยมีผู้ชายมาดักรอหนูอยู่หน้าปากซอยอุ้ยอีแม่อ้ายโดนผู้ชายฉุดช่วยด้วยค่ะอ่ะเฮ้ยเอ้ยไม่ใช่ไม่ต้องมาช่วย ยังไงกันเนี่ยน้องมูจิก้าน้องดูแปลกๆไปนะตกลงจะให้ช่วยหรือไม่ช่วยโอ้ยก็ให้ช่วยสิคะพี่ช่วยแบกหนูไปเรื่อยๆไม่ต้องวางหนูเลยได้ไหมอะเออเออพี่ว่ามันเริ่มแปลกๆแล้วนะเราเนี่ยมูจิก้าตัวจริงหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ใช่ตัวจริงนะคะ นั่นมันเสียงของพี่เด๋อต่างหากล่ะ
ไม่น่าเราเสียงโรคจิตชะมัดเลยนะอ่ะโอ้โหโอ้โหระเบิดเยอะเหลือเกินน้องมูจิก้าจ๋าลงไปก่อนอุ้ยน้ำหอมน้ำหอมเอาโอ้ยทำไมมันกดไม่ติดวะเมื่อกี้คิวรัวตุ่มน้ำหอมรัวๆเลยนะเมื่อกี้ช่วยด้วยค่ะเดี๋ยวจะแจ้งเดี๋ยวโดนตุ่มแกงเสียแผลฟรีเลยเนี่ยอ้าวมีผู้ชายมาดักหน้าปากซอยอีกแล้วคนสวยมันก็อย่างนี้ละเนาะลากหนูไปไหนก็ได้กับพี่อย่าลากใส่ hunter ก็พอนะเอาเพิ่งได้ตังค์เมื่อกี้เองพี่พี่ขอลงไปกินดอบลินก่อนได้ไหมเอซื้อดอบลินอ้าวถังไม่ตามเลยเหรองั้นก็ฮิวกันเลยพี่มาฮิวฮิวแอบแซบแอบแซบแล้วถังมันไปไหนวะไปดึงเพื่อนหรือเปล่าเนี่ยเพื่อนมันก็ไม่ได้ล้มไม่ใช่เหรอหายจริงใจนะอุ้ยมาแล้วทันหรือเปล่าฮิวทันหรือเปล่าเออสวยฮิวทันไม่เชื่อก็ต้องเชื่อฮิวกันทันเฉยเลย เรียกแมลงมาตันทางไว้ก่อนโอเคสวยค่ะสวยเฮ้ยอย่าทำร้ายแมลงฉันสิทำไมเป็นคนแบบนี้ล่ะฮะไล่ตีเราไม่ได้ก็ไปลงกับแมลงเราหมดเลยงั้นเหรอ อ้าวสวัสดีค่ะหนุ่มๆพาพ่อมาหาค่ะ อะไรเอ๊ะอ้าว อ้าว hunter หายไม่ตามแล้วอะไปอุ้มเพื่อนเปล่าวะ โอ้น่าจะใช่เพื่อนนางล้มหมดเลยแล้วก็ phase สุดท้ายแล้วอะอุ๊ยพี่คาร์บอยค่ะขอบคุณมากเลยนะคะที่อุตส่าห์มา hook ช่วยน้องมูจิก้าน้องมูจิก้าเขินจุงเบยอุ๊ยเอาเข็มทิ่มนมโชว์ด้วยน้องมูจิก้าชอบผู้ชายสาย เอส เอ็ม ค่ะ
พี่เด๋อขอร้องอะอย่าพาให้หนูเสียหายไปมากกว่านี้ได้ไหมนะ
พี่ขอโทษนะเอาโดนฉุดอีกแล้วเออไอพวกนี้ก็ฉุดฉันเล่นเห็นฉันเป็นอะไรเนี่ยฮะจะไปไหนพี่คาร์บอยจะพาน้องไปไหนเอ้าราชาเข้ามาล้มข้างในเดี๋ยวคาร์บอยเดี๋ยวพี่อย่าพาหนูไปหา hunter ไม่เอาอ่ะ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 เอ๊ะเอ๊ะเอ้าไม่ไล่แล้วเหรอพี่หมีพี่หมีอย่าเพิ่งงอนน้องพี่หมีตีน้องเลยน้องให้ตีแล้วกลับมาตีน้องก่อนพี่หมีอ่ะอ้าวชนะแล้วเหรอ โอ้ยพี่หมีงอนไปแล้วว่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสนุกกันหรือเปล่าเอ่ยหวังว่าทุกคนคงชอบคลิปรีวิว skin น้องมูจิก้าของคิวนะส่วนวันนี้เนี่ยคิวขอตัวไปพักผ่อนก่อนนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคนบ๊ายบายจ้า